ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
โอ้ ดูคลิปที่ดูคลิปที่ทำไมน่ารักจังเลย
โอ้วันนี้นะคะ ครัวกลางคึกคักคึกคืนอีกแล้วนะคะตอนช่วงเช้านะคะ
ทับทิมกินแล้วลูกกินข้าวก่อนเนาะ
ใครก็มาที่นะคะ
ข้าวก่อนนะจ๊ะ
ครัวแล้วนะคะ ตอนนี้
อ้าวกินไม่ได้แล้ว
ครบไหมคะ
โอ้
เอามาครบไหมคะเราได้เช็ค
คิดว่าจะไม่เปิด
ขอบคุณมากๆนะคะ
คิดว่าจะไม่เปิดอ้าวปิดอีกแล้ว
แอนเช็ดใบเนี่ยแหละอยู่ในจมูก ถ้าเอามาครบอยู่นะก็เราเหลือ เพราะเราไม่ได้เอาถ้วยชามไปเราเอาแค่อันนั้นไปเฉยๆ เราเอาแค่อัน มาลูกมามากินข้าวมั้ย เมื่อคืนนี้กินข้าวตั้งหลายแม่ไปเอ็ดไข่ตุ๋นเธอ
จ้า
เอาออกก่อนแล้วค่อยใจกินข้าวก่อน เปิดอันนี้บอกโอ้มันสลัดก็ยากที่อีก อ่ะเปิดออก
เดี๋ยวกินข้าวอยู่บ่ลูกไข่ไข่นั้นได้อยู่บ่ลูก ไข่ลูกเขย
กินข้าวกิน
กินไหมข้าวนั่นได้ดิ
กินบ่
ข้าว
กินไหมลูกมากินข้าวมา
นาเดียน้องมิวกินข้าวไหม
กับข้าวกับข้าวมีแล้วนะคะ
มากิน มาพี่มาพี่มาพี่ เป็นยังไง นอนเมื่อคืน
มินน้อยก็กำลังอ้อน
สนุกไหม
มากินนี่มากินข้าวกับมินน้อยนี่ลูกไข่ต้มนี่นะ
สนุกสนุกค่ะวะ
ไข่ต้มไข่ต้ม
สนุกค่ะ
ผ้าลายนี่นะคะ ตั้งแต่มานะคะ ประจำนะคะ ไม่เคยทิ้งเลยเนาะ
หนูใส่ทำไมแมทนะ
มินน้อยนะคะ
หนูอยากเหมือนเพื่อน
เพื่อนๆนะคะ นักเรียนก็มา
ไม่สบายเหรอ
นักเรียนก็
หนูอยากเหมือนเพื่อนที่โรงเรียน
<laughs> เนาะ เข้าใจพูดนะคะหลานใครเนาะนี่เนาะ
พี่หมิว ทำไมไม่ใส่คะ
ไข่ต้มกับไข่ลูกเขย
มันร้อน
หนูกินข้าวยังลูก
เข้าใจพูด เข้าใจพูดนะคะมินน้อยนะคะเป็นขวัญใจสว
นี่ไงไข่ต้มนี่มากินลูกมา
มิ
สวทุกคนก็
นหันหน้ามาหน่อย มิน
เอาไหมลูกไปกินข้าวมา
หันหน้ามาหาปะปู หนึ่งสองสาม
ใส่เม็ดกับหัวมัน
หันหน้ามาอีกมันไม่หันมา
เข้าใจพูดนะคะ ตอนนี้กำลังน่ารักนะคะ
เร็ว
พูดแบบสวก็คิดถึงนะคะถ้าไปนานนะคะ
มีนใส่ใส่มีนใส่ไม่
หนูขอถ่ายรูปหน่อยโอเคไหมกี่ที
สวก็คิดถึง
มากินไข่เนี่ยเร็ว
มาถ่ายให้ปะปูถ่ายหน่อย เอาไปไหน
นะคะทุกคนทุกคนนะคะ อยู่ที่ครัวกลาง ครัวสมพรปากนะคะ
หนูจะได้กินเยอะๆจะได้โตไวๆเหมือนพี่พลอย
ย่าชีก็นะคะกำลัง
ยิ้มยิ้มยิ้มเร็วๆ
ใช่ไหม
นะคะ
ถ่ายรูปหน่อย
ป้อนข้าวหลานนะคะ
ให้เหมือนแม่โอ้
ได้โตเหมือนเบสเหรอ
เหมือนแม่จอยจะได้โตไวๆเหมือนแม่จอย จะได้เหมือนพี่พลอย ใช่ไหม คนเก่งคนเก่งเอาอีกอ้ำอีกอ้ำอีกจะได้โตไวๆเหมือนพี่พลอย
ใส่เสื้อลายเลยเนาะโอ้คงจะอุ่นดีแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ
เอาออกก่อนโอ้
หาอีก ไม่ลวกแล้วไงหาออกมาไม่หมด
<laughs> จะเหมือนพี่พลอยแล้วนี่ใกล้เหมือนพี่พลอยแล้วนี่ เหมือนพี่พลอยแล้วกินสามคำแล้วเหมือนพี่พลอย
สวัสดีค่ะ
อ่ำ
เลย
นะคะอ่ำข้าวแล้ว
เหมือนพี่พลอยหันกล้องให้หน่อยเฮ้ย
ดูแลดู
ค่ะเห็นอยู่เห็นอยู่
มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่อยู่ใส่ไข่อยู่ม่องไข่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
หนูกินไข่ต้มมาออกก่อนเดี๋ยวมันย่ำไม่ถนัดนะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณแม่อู้พากินพาเที่ยวสวัสดี
ย่าชีก็กำลัง
เคี้ยวไม่ถนัดเลยมัน
ค่ะ
ย่ำไม่ถนัด
อ้าว
ย่ำไม่ถนัด
กำลังกินข้าวอยู่
ทำไมเป็นแบบนี้
มันย่ำไม่ถนัดแล้ว
ไปเลยลูก ขึ้นรถหน่อย
ไประบอกมาระบอก
เออเห็น มันน้องโอมบอก ออกมาแล้วนะ
นั่นป้า
ป้าไปแม่
เออ ป้า
ไป
ไปนะลูก
ไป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 
เร็วไปกันหมดแล้วนะคะ
ไปกันหมดแล้วนะคะครัวก็คงจะเงียบกริบแล้วเนาะ
ไปแม่บุญทิน
เอาน้ำเพื่อมันกิน น้ำเดี๋ยวจ้ะ
นี่นะคะ
อุ้ยอะไรอ่ะมีนจะไปด้วยไหม
อะไร
ไม่เล่นหรอกเนาะ
หมุนหมุนหมุนคุณยายอ้อยมาแล้วสวัสดีค่ะ
เอาไข่ต้มดีละเอาไหม
ตอนนี้เขาก็
ไปต้มเดียว
มินน้อยก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
จะไปกันแล้วนะคะ ไป
ไปเดี๋ยวเราก็นะคะเดินทาง
ป้อนหลานหนึ่งป้อน
มีน้อยก็อยู่กับไทยบ้านวันนี้
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อยู่กับท้ายบ้านไปท้ายบ้านไปสีกอด้วยกัน
สวัสดีค่ะปวด มันมาจำมาจะเห็นจังได เขาไปไหว้พระ
ชวนป้าท้ายบ้านไปสีกอด้วยกันนะคะวันนี้
ของ เห็นจะเชื่อหรอวะ ปวด
เฮ้ยมันมาเลยเวลามันมามันก็จะยกนิ้วให้เรานะไอ้หมิวมันก็จะยก
เยี่ยม
<laughs> มันรู้ความเนาะรู้ความ
นิ้วเออเยี่ยม อ่ะยกดูนินทำดู
เยี่ยม
เยี่ยม
ทำดูเยี่ยมทำยังไง ทำเราทำดูทำดู
ไหนไหนไหนทำสิ
เยี่ยมนะ
บ่ไหว้บ่ไหว้ไปยกโป้ให้เยี่ยม
ไหว้เอาไหว้ไหว้มินทำยังไงไหว้บัดดีขอบคุณค่ะขอบคุณทำยังไง
นักเรียนก็ต้องสวัสดีค่ะจ้ะ
เยี่ยมอ๋อทำอย่างนี้เยี่ยม
อืม
อ่ะสวัสดีค่ะทำยังไงสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทำยังไง อันนี้ภาษาอะไรนี่ยกนิ้วโป้งสองนิ้วเอาหัวใจให้
ภาษามือ
ให้หัวใจภาษามืออ้ำ
โอ้
อ้ำก่อนอ้ำก่อนลูก
สวัสดีค่ะยายอ้อย เป็นยังไง
อืมนะคะ
ปลายังไม่มาถึงนะคะปลาแห้งที่ยายอ้อยบอกส่งมา
ยังไม่ถึง
นี่นะคะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่เห็น ใส่เกลืออยู่นี่ไงใส่อยู่เค็มอยู่ลูก
โอ
เหมียวแล้ว
้
ร่มอยู่ไหนล่ะไม่
เห็นไหม เห็นไหมกล้องค่อยนะป้า
กลางร่ม
นี่ไงร่ม
ไทยบ้าน
เห็
อ๋อ
ด้านหลัง
ร่มน้อยอยู่ในกระเป๋ามันมีอยู่
นประจำเลย มีไข่ต้มนะคะ
มันไปยื่นตากฝนเนาะมันจะบ่สบาย
มีไข่ต้มนะคะให้
8
น้องมีน
น้องๆนะคะกิน
นาที
มาพูดถ่ายรูปหน่อย
ไปโรงเรียนนะคะ
8 นาทีเลย5 นาที
ยิ้มหนึ่งสองสาม
5 นาทีนะ
นะคะ
ยิ้ม
โอ้
เร็วๆ
ยนะ
มินน้อยกำลังอ้อนนะคะตอนนี้นะคะ
ยิ้มหนึ่งสองสามอยู่นิ่งๆ
นักเรียนคนนี้แหละสดใสกว่าเพื่อน
เสื้อลายม่วง
แบบเราแบบถ้าเห็นน้องเอมมีมันจะยิ้ม
ผมเปลียถักเปลีย
โอ้โห
ไม่ลงนะเพราะว่า เมื่อคืน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แบบ ห่อเอาข้าวแล้วก็เอากับข้าววิ่งตามย่า
ไปจิบกินที่รถก่อนเด้อสักสองลูก
ย่าก็ขำขำแบบ นางจะจัดการของนางทุกอย่างเสื้อนางแพมเพิร์สนางนมนางกับข้าวนาง จะหิ้วเอาไปหมดเลย
บ่บ่ขึ้นไปนอนกับย่าบ่
ไปนอนกับย่าบ่
ใช
ไปนอนกับ
ใช่
เ
่
ย่า
แล้วก็บอกว่าหนูต้อง
ออเตรียม
ปลาคือ
นอนนะหนูพรุ่งนี้เช้าหนูจะได้ตื่นแต่เช้านางก็หลับเลย
หมิว
เตรียมอุปกรณ์นะคะ
หมิวเดี๋ยวไม่สบาย
ไปนอนกับย่านะคะ
นางลง
นี่นะคะ
หนูต้องนอนนะถ้าน
ป๊าดน่ารักแท้เนาะ
อนดึกหนูจะ ไม่ทันเพื่อนหนูต้องนอนแล้วก็หลับเลยเขาบอกง่าย
เออ
ไม่งั้นก็เดินกลับมารอก่อนเร็ว
บอกง่ายมากตื่นมาก็ไม่งอแงกินนมแล้วก็
มันฝนมันสิบ่สบายนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้ง70กว่าท่านนะคะคุณภาษาอังกฤษ
นอน ถ้าเขาจะเข้าห้องน้ำเขาก็บอกเราว่า
แม่มีสังบัดนี้ห้ามปิดห้อง
ปิดจมูกแล้ว
ปวดฉี่ปวดอะไรเขาจะบอกเราหมดทุกอย่างแล้วก็เลยง่ายเหมือนผู้ใหญ่เลยนอน
อ่ะปิด อ่ะปิด ปิดแล้วจะกินได้
เอาปิดฮอต
กับผู้ใหญ่
ไง
ตาบัดนี้
ปิดแล้วจะกินได้อย่างไร
มิน อีกคำหนึ่งลูกอีกคำหนึ่ง
ฮะ
ปิดแต่นั่นละ
โอ
<laughs> โอ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
้ยปิดแล้วจะได้กินว่า
้
มิน
วันนี้
เนาะ
มิน
สิได้กินข้าวบ
อีกคำหนึ่งลูกจะได้โต
่
หาย่าที่อ้าวไอ้พี่น้อยนอนอยู่
ไวๆ อ่ะอ้ามอ่ะนอนนอน
อาม
อ้าม
อ้าว
อ้าม
พี่ตาจะมองเห็นไหม
เอ
ปิดตาก็บ่เห็นแล
เนี่ย
อ้
วเนาะ
ย
จักหลานผู้ใดเนาะ
เห็นไหมเห็นไหมเอาไปขอน้ำกับป้าปูเร็ว
อ้าวสองสาวไป
เอานะ
ขอน้ำหน่อยบอกแล้วขอน้ำธรรมดาไม่กินน้ำเย็น
ยืนตากฝนเฮ็ดเผลอลูก
ขอน้ำอะไร
ขอน้ำไม่เย็นจ้า
ขอน้ำหน่อยนะคะไปอ่อนปุ๊แล้วนะคะ
ขอน้ำธรรมดา เพราะหนูกิน5 คำแล้วสงสัยจะอิ่ม
น้ำธรรมยาโอ
คุณ
แล้ว
้เนี่ยค่ะปิดตา
หอมใหญ่นะคะป้าดา
เอานี่อ่ะ
ปิดตาแล้วเดี๋ยวเขาจะเดิน
พยายามนก
มาทำไม
ทางกลับแล้ว
อ้ามลูกอ้ามอ้ามเร็ว
คุณนะคะสวัสดี
นะคะ ไปไปไปอ้ำ
เข้ามาก่อน
ป่วน
อ้ำอ้ำ
เข้ามาก่อนมันฝน
นะคะอ๋อคุณ
อ้ำอ้ำก่อน
ตกโอ้ยสองคนไหนกะ
ป่วน
ไปอ้ำอ้ำอ้ำก่อนนะคะกว่าจะกลับเนาะ
เอามาลูกมามามาอย่าเพิ่งไปตากฝนมากินข้าวก่อน
มาเขาเรียกพ่อ ทุกมือ
โอ้โห
โมเมน ลูกเรานอนลืมตื่นแล้วเมื่อยบอก
สองสาวก็จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
แต่ข่อยก็ยังเฮ้ยเมียว 6:30เร็ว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 ย่าเราสิฟ้าวไปได้นี่วะไปส่งย่าได้นี่วะ
กินข้าวก่อนเด้อ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวกินผลไม้ก่อนนะคะ
เร็วเร็วเร็วอันนั้นเนาะ
ก็จะเตรียมตัวไปโรงเรียนกันนะคะเราก็จะ
อามีนะมากินน้ำไหมลูกมีน
ย่าก็กลับไป
กลับไปโรงเรียนพร้อมกันเลยนะคะ
ส่งนะคะบุคคลสำคัญ
ค่ะ
อยู่ไหนเดี๋ยวนี้โอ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 ้เอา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 
ขอบคุณมากๆนะคะ อ่ะกินน้ำแล้วกินน้ำแล้วบัดนี้สิกินเป็นอยู่บ่เนี่ย
มิน
ปิดทอนหน้าผาก
กินไม่หมดเอามาให้ย่านะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
มินเอามาขวดน้ำมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับ
ย่าเด้อ
เดี๋ยว
คลิปนี้ก็นะคะประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอ
อย่าฟ้าวเอาไปนี่
เอาขวดมาให้ย่าเร็วนะ
กันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ลูกเอามา